สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ กล้วยน้ำว้าสุกงอมแบบนี้หลายคนโยนทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย เราไปดูคลิปนี้กันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกล้วยน้ำว้าประโยชน์มากมาย หาง่ายราคาไม่แพง และถูกนำมาบริโภคกันอย่างแพร่หลาย ปลูกก็ง่าย รสชาติก็ดี เรานิยมรับประทานกล้วยน้ำว้าทั้งผลสด ต้ม ปิ้ง และนำมาประกอบอาหารในเมนูต่างๆ หรือแม้แต่กล้วยน้ำว้าที่อยู่ในช่วงวัยต่างกัน ก็มีประโยชน์ที่ต่างกันครับ เริ่มจากกล้วยดิบ กล้วยดิบมีสรรพคุณในเรื่องของการสมานแผลในปาก กระเพาะอาหาร ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย กล้วยดิบยังเป็นยาสมานแผลชั้นดีอีกด้วย ต่อมานั่นก็คือกล้วยห่ามครับ กล้วยห่ามจะมีความแข็ง แล้วก็มีรสชาติฝาด กล้วยห่ามอาจจะติดฝาดมากกว่ารสหวาน แต่กล้วยห่ามๆนั้นจะมีโพแทสเซียมสูง ผู้ที่มีอาการท้องเสียกินแล้วดีครับช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้คล่องได้อีกด้วย ต่อมาก็คือกล้วยสุกครับ หอมหวานแข็งไปจนถึงนิ่ม เป็นกล้วยที่หลายคนรอรับประทานครับ เป็นยาระบายอ่อนๆที่ดี ช่วยในการขับถ่ายได้ดี แต่หากเราเป็นคนที่ถ่ายยากๆ ก็ต้องทาน สี่ถึงห้า ลูก หลังจากรับประทานไปแล้ว ดื่มน้ำเข้าไปมากๆครับ รับรองได้ผลต่อไปก็คือกล้วยงอมครับ มีลักษณะนิ่มไปจนถึงเละ เป็นกล้วยที่มีสีเหลืองเข้มคล้ำ เนื้อกล้วยจะค่อนข้างเละ ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับประทาน แต่ในทางกลับกัน กล้วยงอมกลับมีประโยชน์มากมาย ซึ่งหลายคนแทบจะคิดไม่ถึง เริ่มจากข้อที่หนึ่ง กล้วยที่สุกงอมเต็มที่จะสร้างสารที่เรียกว่า ที เอ็น เอฟ ซึ่งมีความสามารถที่จะไปต่อสู้กับเซลล์ที่ผิดปกติ หรือว่าเซลล์มะเร็งยิ่งกล้วยสุกมากเท่าไหร่ ก็จะเกิดจุดสีดำที่เปลือกมากขึ้นเท่านั้นครับ ก็จะมีสารที่เรียกว่า ที เอ็น เอฟ มากขึ้นตามไปด้วย ข้อที่สอง การทดลองกับสัตว์ โดยศาสตราจารย์ญี่ปุ่นท่านหนึ่ง แห่งมหาวิทยาลัยโตเกียว ในการเปรียบเทียบประโยชน์ที่ได้จากผลไม้ชนิดต่างๆครับ อันได้แก่กล้วย องุ่น แอปเปิล แตงโม สับปะรด ลูกแพร ลูกพลับ ปรากฏว่ากล้วยให้ผลดีที่สุดครับมันทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มมากขึ้น เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ข้อที่สาม สารอาหารในกล้วยน้ำว้าประกอบไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรต มีน้ำตาลธรรมชาติอยู่สามชนิด นั่นก็คือซูโครส ฟรุกโตส และก็กลูโคส ดังนั้นร่างกายของเราจะได้รับพลังงานและสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับ นอกจากนั้นยังมีเส้นใยอีกด้วย มีวิตามิน B บี หนึ่ง นะครับ บี สอง บี สาม บี หก แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ ส่วนวิธีการรับประทานกล้วยสุกงอมนั้นแนะนำว่าควรทานวันละ หนึ่งถึงสอง ลูก เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานโรคต่างๆ เช่น หวัด ไข้หวัดใหญ่และอื่นๆ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เปลือกกล้วยน้ำว้าที่สุกงอม สามารถใช้ในการบรรเทาอาการคันได้ อันเนื่องมาจากแมลงสัตว์กัดต่อย ผื่นคันที่มาจากยุงกัดและผื่นแดงอื่นๆ เนื่องจากมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อรา ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง โดยใช้เปลือกกล้วยด้านในนะครับ มาทาบริเวณที่คัน จะช่วยลดอาการคันได้ และทำให้เม็ดผื่นคันยุบตัวลงได้เร็วขึ้น โดยคุณประโยชน์ของกล้วยที่มีอยู่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยดิบ กล้วยหาม กล้วยสุก หรือแม้แต่กล้วยชนิดอื่นๆนะครับ รวมไปถึงกล้วยที่สุกงอมด้วย ต่างอุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหารและวิตามินแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น เห็นไหมล่ะครับว่ากล้วยน้ำว้าผลไม้พื้นบ้านที่ปลูกง่ายโตไวกลับให้คุณค่ามหาศาลกับร่างกาย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ หันมากินกล้วยน้ำว้ากันครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรากันเถอะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า บ้านของท่านมีกล้วยน้ำว้าติดบ้านไว้หรือเปล่า หรือเคยรับประทานกล้วยที่สุกงอมบ้างไหม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ